มื้อนี้เฮาก็สิเดินทางไปซื้อตำบักหุ่ง เอาไปกินร้านบ้านพี่ท็อป เวลาตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงไปกันเลย รถอ้อยก็ ทยอยมาเรื่อยๆครับ แต่หลักๆก็น่าจะมาตอนประมาณกลางคืนครับ เพราะว่าตอน ตอนเช้าน่าจะตัดอ้อยอยู่ นี่เตรียมปลูกใหม่นะครับเนี่ย ตัดขาย แล้วก็ รดน้ำปลูกใหม่นะครับ อ้อยเป็นราคาจัด อันนี้เริ่มจะถึงทางออกแล้วครับ สองสี่หรือเปล่าครับ อยู่ตั้งนานแม่งเรียกไม่ถูกเลยกู ครับรถก็ติดพอควรครับ นี่คือความฝันของผมนะครับ สักวันครับสักวัน วัสดุก่อสร้าง ลุ้นนะครับว่าจะแห้วหรือไม่แห้ว โอ้ยปิดไก่สักตัวเลย ว่า <laughs> ปิดครับ <laughs>
ล่างแล้วบนเสียงออกล่างคือกันกูสิถึกสมอ แม่เอ้ยอึดโตออกพะลอมออกสามสองสองสามนี่แม่แม่งกูก็ลุดตัวนอแนวนี่แม่
อยาก ไปกินส้มตำ โอ้ย มีไก่โอไหมคะ
กูบ่กินฟรีแล้วกูบอกมึงแล้ว มึงเข้าใจบ่
มีแต่ส้มตำเหรอ ส้มตำไม่มี เอา มีอะไรกินบ้าง มีก้อยลาบอะไรไหม ก้อยลาบ ไม่มีเหรอ โอ้ เคนึกว่าขายส้มตำอันนึงเอาตำปูปลาอันนึงเผ็ดอันนึงบ่เผ็ดครับ โคกละจะบาทไหมครับ มีข้าวปุ้นนำบ่ครับ
ฮะ
ข้าวปุ้น มีบ่
ตำซั่วนะนี่ไง
บ่อัน
เปล่านะ
จะเอาไปกินเปล่า
มันไม่มีเดี๋ยวมันเอาไว้ใส่ตำส้มอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
นี่ซื้อไว้เป็นโลสองโลงี้
อืม
ซื้อไว้ทีละ เอาเผ็ดไหม
อันนี้
เผ็ด
อันนึงเผ็ดอันนึงบ่เผ็ด
เปรี้ยวหวานเนาะ
ครับนี่ได้ไหมครับ
จ้ะ
อันนี้ไข่เค็มครับนี่
จ้ะ ต้องใส่ไข่เค็มด้วยห้าสิบบาทมันตกลูกละสิบบาท
อ๋ออันนี้ไม่ต้องใจใครครับก็สแกนไปเลย <laughs> มกยังนี่ครับนี่
อันนั้นไอ้ห่อหมกไก่บ้าน
มกไก่บ้านอืม เออแม่ค้าจะบอกว่า อันไหนเผ็ดวะ
น่าจะสีอันนี้เผ็ดดูมีพริก
ตัวไหนอยู่ข้างผักผัก
โอ้ยอันนี้มีพริกเนี่ย อันนี้ดูไม่มีพริก
เออเออ น่าจะชิมก็รู้เลยเนาะเรา เอออันนี้อันนี้อันนี้ไม่เผ็ดใช่ไหม
อันนี้เผ็ด
อันนี้เผ็ดอันนี้ไม่เผ็ดครับ
อันนี้เชฟกระทะกระทะเหล็ก
<laughs> สา เอออันนี้เชฟกระทะเหล็ก เรามีบินพรีเซนเตอร์เป็นไอสาวกในอัน <laughs> นี่นะครับโอ้ยเบิ่งกับพวกออก ใช้มาคือกันพวก อืม
หน้าตาไก่ไก่ไข่ดาว แจ่วบอง หนาลง ม่วม